เดี๋ยววันนี้เราจะไปแสดงความยินดีกับงานแต่งน้องโจ้น้องบอสกันค่ะ อ่า อันนี้ก็คือห้องพักเรานะคะ เป็นห้องพูลนะคะ ชั้นล่างนะคะ ชั้นหนึ่ง อันนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศหน้าห้องเรานะคะ เห็นไหม อันนี้เปิดไปได้นะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะคะ เครื่องชงกาแฟ อันนี้ก็คือตู้เสื้อผ้า ตู้เย็นก็จะอยู่ในนี้นะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างไว้แช่ฟินๆ ห้องน้ำดีมากอะนี่นะคะ อันนี้ก็คือแบบมองขึ้นไปก็จะอย่างนี้เลย ส่วนราคาที่พักนี่ลองเข้าไปถามในเพจได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเจ้าสาวจองไว้ให้เรานะคะ เราก็เลยไม่ทราบราคาเนาะ มันเหมาะกับการมาอยู่หลายวันนะ วันเดียวนี่น่าจะไม่พอ ตอนนี้พิธีเขาก็จะเริ่มห้าโมงนะคะ ตอนนี้ก็สี่โมงสี่สิบแล้ว เดี๋ยวเราไปหน้างานกัน ส่วนเจ้าคาเมลต้องอุ้มไว้นะคะ
ก็ รักเขา รักมาก ก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกัน ขอบคุณที่เป็นคนนี้ที่ยืนอยู่ข้างโจเสมอมา เขาเป็นคนดีและเป็นคนที่โจรักมากๆมากครับ
ทางช่างภาพนิดนึงนะคะ พร้อมรอยยิ้มนะ ของคุณโจเองก็มีเหมือนกันสัญลักษณ์แทนใจของเรานะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะ ไม่มีภาษากายไม่ได้ค่ะ ทุกคนรอคอยช็อตสำคัญนะคะ อู้ เลยรักแค่ไหนโปรยสูงเท่านั้น รักแค่ไหนโปรยให้ยิ่งใหญ่เลยค่ะ สวยมากซึ้งมากนะคะ ร่วมแสดงความยินดีนะคะ ร่วมความสุขตรงนี้ค่ะเขานะคะ บันทึกเป็นหนึ่งความทรงจำให้กับคุณโจ้คุณบอสนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะอ้าวสามสองหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ อีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านนะคะ ถ่ายภาพที่ระลึกคู่กับบ่าวสาวนะคะ คุณโจ้คุณบอสนะคะ
ขอบคุณคุณแม่แล้วก็ครอบครัวก็จะบอกว่า หลายๆคนชอบชมว่าโจ๊กเก่งนี่โจ๊กเก่งผู้หญิงคนนี้รักแม่มากจริงๆขอบคุณที่เลี้ยงดูหนูมาอย่างดีจนทำให้หนูรู้สึกอยากทำให้ชีวิตตัวเองมันดีแบบที่แม่เหนื่อยมาจนหนูโตมาแบบสมบูรณ์แบบขนาดนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมแล้วก็โจ้อยากจะฝากไว้ว่าพรุ่งนี้ตื่นแล้วก็กลับกันเองได้เลยนะครับเจ้าสาวเมานะ <laughs> ขอบคุณมากครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, oh. Happy birthday, Happy birthday. ส่งเสียงให้กับเจ้าของวันเกิดครับผมคุณโจ สุขสันต์วันเกิดเจ้าสาวของเราในวันนี้นะครับ ขอให้คุณโจ้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ชีวิตคู่หลังจากนี้นะครับผมเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วนะครับ ขอให้อยู่กันชั่วนิรันดร์นะครับจนกว่าชีวิตจะหาไม่ไปเลย Happy birthday to you.
แล้วตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่ปราณบุรีค่ะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ที่พักนะคะ <laughs> ด้วยการที่แบบไม่ได้จองไว้ไม่ได้หาไว้ เราจะไปดูว่าเราจะได้ที่พักแบบไหนกัน แล้วตอนนี้เราก็มาถึงตรง จุดเช็คอินตาลสามต้นแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือบริเวณปากน้ำปราณนะคะ วันนี้ก็คนน้อยเนาะ คนธรรมดา ถ่ายรูปไหมคะแมว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่พักที่สามร้อยยอดนะคะ ชื่อที่พักว่า Dolphin Resort และนี่ก็คือห้องพักเรานะคะ เราจะอยู่หลังริมนี้เนาะอ่าอันนี้ก็คือบริเวณในที่พักนะคะ เขาก็จะมีสระว่ายน้ำเนาะ อันนั้นก็คือทะเลอยู่ด้านหลัง ถ้าบ้านพักโซนนี้ก็วันธรรมดาก็ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ คือไม่ได้หลังหนึ่งนะก็จะได้แค่ห้องเดียว ราคาบ้านพักที่เราอยู่ก็จะเป็นบ้านพักบังกะโลโซนด้านใน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่ที่เนี้ยกดเรื่องน้องหมาเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเก็บมัดจำมัดจำก็อยู่ที่ สองพัน บาท แต่ว่าตอนออกเขาก็จะคืนให้นะคะ เป็นริมหาดนะคะ แต่ว่า
ที่ฉันเจอ
อุ้ยแล้วก็คือข้ามถนนไปนิดเดียวเองนะคะ เราก็จะเจอชายหาด ถ้าใครเอาน้องหมามาก็คือห้ามแบบปล่อยน้องเดินเพี้ยนพ่านนะ ต้องจูงสาย ต้องใส่สายจูงไว้ตลอดเนาะ ก็เลยป้าป่าเขาอุ้มไปเลยค่ะ อุ้มไปเลยค่ะจ๊ะเอ๋ แล้วตอนนี้เราก็ออกมาเดินเล่นตรงหาดหน้าที่พัก ข้างหลังก็จะเป็นเขาสามร้อยยอดนะคะเรียกว่าหาดโซนบริเวณเนี่ยมันสงบดีอะดูแบบไม่พลุกพล่านอะอันนั้นก็จะเป็นที่พักเราเลย เห็นไหมอันนี้ก็คือโซนบริเวณหน้าที่พักเราหมดเลยนะคะ โอ้ยทุกคนตอนนี้บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ จะหกโมงเนาะก็มีแสงแดดอ่อนๆนะคะ สีทองทองสะท้อนตรงภูเขาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันกันค่ะ ไม่ไหวแล้ววันนี้เพลียมากทั้งวัน อย่าหาทำต้องจองที่พักก่อน อันนี้ก็คือบรรยากาศหาดสามร้อยยอดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปอ่าวมะนาวกันต่อค่ะ นี่หมาอยากรู้อยากเห็นนะคะ เป็นไงบ้างบรรยากาศมันดีไหมร้อน ร้อนเหรอ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูที่หาดสามพระยานะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีร้านอาหารสวัสดิการแล้วก็สถานที่กางเต็นท์ด้วย นี่เราเลี้ยวเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน หาดเขาน่าจะสวยนะเฮ้ยดูวิวอีกแล้วเหรอ เราก็เลี้ยวจากป้ายเข้ามานิดเดียวเองเนาะ เนี่ยแป๊บเดียวก็ใกล้จะถึงละ จะบอกว่าที่นี่เขาเป็นอุทยานนะคะ เขาห้ามนำสัตว์เลี้ยงมาเนาะ แต่ว่าเราขอพี่เขาเข้าไปถ่ายนะ แต่เราจะไม่ได้ลงจากรถนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ชม ทุกคนคะแล้วตอนนี้เมย์ก็มาอยู่ที่หาดสามพระยานะคะ เขาก็จะมีสถานที่กางเต็นท์ด้วยเนาะ ดูดิ หาดเขาแบบว่าเมย์ว่ามันสวยอะสงบด้วย แต่ว่าเขาไม่รับน้องหมานะคะ ที่นี่ เมย์ว่าหาดเขาแบบว่ามันสงบดีอะดูดิสวยมาก มีน้องหมาด้วยตัวหนึ่ง บรรยากาศสงบมาก นี่นะคะถือว่าน่าจะมีปลาโลมาเปล่าเพราะเขามีรูปปั้นเป็นปลาโลมาด้วยอะมันสงบร่มรื่นมากๆเลยอะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่อ่าวมะนาวนะคะ เราจะไปที่อะไรนะศาลเจ้าพ่อล้อมหมวกนะคะ จะไปเล่นกับค่างแว่นกัน น้องน่ารักมากเลยอะเราไปเล่นบ่อยมาก ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เราก็อยู่ที่กองบินห้าค่ะ เข้าไปเขาล้อมหมวกกัน ในนี้เขาก็จะเป็นค่ายทหารนะคะ เขาก็จะมีเป็นค่ายกองบินนะ ให้ดูน้ำทะเลนะคะ ที่อ่าวมะนาวอะน้ำสวยมากเลยเนาะ แล้วเราก็แลกบัตรนะคะ เข้ามา เราเอาบัตรประชาชนไว้เขาก็จะมีป้ายให้นะคนภายนอกแล้วเราก็ขับเข้าไปเลย ดูดิสวยมากอะในกล้องน้ำสวยเลยอะ อันนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาในศาลเจ้าพ่อล้อมหมวกแล้วนะคะ ที่เรามีผลไม้เดี๋ยวไปให้น้องๆกัน เนี่ยเขาไม่แย่งเหมือนลิงนะเห็นปะเขาน่ารักเห็นว่าเขาแบบเขาจะไม่เหมือนลิงอะตาตาใจเย็นตาโอเคค่ะโอเคนี่นี่นี่ค่ะเนี่ยอ๋อจะมะม่วงมาเร็วลูกอ่ะ ตัวเล็กตัวเล็กน่ารัก กินถั่วเหรอถั่วเหรอ อันนี้เขาชอบกินถั่วท้องอยู่ด้วยดูดิดูดิน่ารักอะ ตรงนั้นก็คือที่เราดูค่างแว่นนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินมาไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาล้อมหมวกนะคะ เดินมาสักการะท่านเนาะตรงจุดนี้เลย ไปเข้าไปไหว้เจ้าพ่อกัน อันนี้ก็คือประวัติเจ้าพ่อเขาล้อมหมวกนะคะ ก็เดินไปไหว้ด้านในกัน แล้วเราก็มาแวะทานอาหารที่ครัวฟ้าชมคลื่นนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกัน อันนี้ก็คืออยู่หน้าร้านอาหารเราเลย ทุกคนคือแบบน้ำมันใสมากๆอะที่เนี่ยจริงๆมันเหมาะกับการแบบพาครอบครัวมาพักผ่อนมากเลยอะให้เด็กๆนั่งเล่นอย่างเงี้ยเพราะที่นี่เขาก็จะมีที่พักด้วยนะคะ ที่พักก็เป็นของในค่ายทหารเลยเนาะแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะคะเนี่ยทุกคนอากาศดีมาก เพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่นะมันจะร่มแบบไม่ร้อนนะคะ อันนี้คือร้านอาหารนะคะครัวฟ้าชมคลื่นราคาไม่แรงด้วยที่นี่เดี๋ยวเรารออาหารมาจะชิมดูว่าอร่อยไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าสามารถ เข้าไปนั่งเล่นที่หาดอย่างนั้นได้เลย น้ำที่เนี่ยน่าเล่นมากนะคะ เพราะว่ามันใสเนาะก็เล่นกันกลางวันเลย ถ้าใครพาครอบครัวมาพักผ่อนนะคะ แนะนำว่าให้เข้ามาพักในค่ายทหารได้เลยเนาะแต่ที่เนี่ยเขาจะไม่รับน้องหมานะคะเพราะว่าเมย์โทรมาถามแล้วสัตว์เลี้ยงเข้าไม่ได้ คือน้ำน่าเล่นมากๆเลย อันนี้ก็คือโซนหาดหน้าที่พักนะคะ ตอนเย็นๆคงแบบน่าเล่นน่าดูเลย เราตอนนี้อาหารเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งทอดกระเทียมแล้วก็ต้มยำน้ำข้นนะคะ นี่หมึกแดดเดียว แล้วก็ไข่เจียวทรงเครื่อง อันนั้นหมาหมาแดดเดียว <laughs> นี่เราก็ทานกับวิวบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ดูดิโห ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักเราแล้วนะคะ Foresta ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนกลางนะคะ ห้องพูลวิลล่าจะมีอยู่หลังเดียวเนาะ อันนี้ห้องเนี้ยวันธรรมดาก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นบริเวณส่วนกลางนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำเหมือนกันเนาะ บ้านพักนี่มีหลายแบบนะคะ คือราคาแบบถูกมาก อันนี้ก็คือพูลวิลล่าของเรา มีคาเมลชอบ เดี๋ยวพาเข้าไปชมในห้องเรานะคะ ห้องเรามันจะเป็นห้องพูลวิลล่า คือเราเข้ามาวันธรรมดานะคะ ก็ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท บวกน้องหมาก็ สองร้อย บาทเองค่ะ เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท มีสระส่วนตัวแบบนี้เลย เดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปดูด้านในนะ อันนี้ก็เป็นด้านในห้องเรานะคะ อันนี้เปิดประตูออกไปก็เป็นสระแบบนี้เลย ดูดิ อ่ะเดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปดูห้องน้ำนะคะ ทุกคนดูดิ ห้องน้ำกว้างมากโหกระจกบานใหญ่นี่สุดยอด เดี๋ยวอันนี้เราจะลงเล่นน้ำนะคะทุกคน มันดีตรงที่แบบว่า เห็นว่าเขาทำแบบสระตื้นๆไว้ให้แบบเด็กเล่นได้อะค่ะ ของผู้ใหญ่ก็จะแช่ฝั่งนู้นนะคะโอ้ยทุกคนมันดีมากๆเลยอะชอบความที่แบบว่าเขาปิดไว้แบบเป็นส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปกันนะคะ อันนี้ก็คือราคาแล้วก็เบอร์โทรที่พักนะคะ อันนี้คือเขาเริ่มต้น เจ็ดร้อยเก้าสิบ จริงๆนะ ทุกคนคือถูกและดีมาก อันนี้ก่อนกลับนะคะ แล้วก็เลาะริมหาดมาค่ะ หาดนี้ก็คือจะอยู่ติดเขากะโหลก ซึ่งมาอีกทางหนึ่งนะคะ ทุกคนหาดเขาแบบมันสงบอ่ะ มันผู้คนไม่พลุกพล่าน แล้วก็มีต้นไม้ด้วยนะคะ มันก็ถือว่าร่มอ่ะ บางโซนอย่างเงี้ยต้นไม้เยอะๆอะ ขับรถเข้าไปจอด นอนรับลมทะเลชิลๆ เดี๋ยวเราแวะรับประทานอาหารที่ร้านเมื่อวานเลยค่ะ ครัวสวัสดิการนะคะ ที่ตรงเขากะโหลกนี่นะคะ ทุกคนเมื่อวานหมึกทอดกระเทียมอร่อยมากๆ ติดใจต้องมาซ้ำอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆร้านอาหารนะคะ คือวิวดีมากตรงนี้ทำไมอ่ะ ทำไมสั่งอะไรไป <laughs> แล้วอาหารเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเมนูโปรดเราเลยที่เมื่อวานเราติดใจก็เพราะเมนูนี้เลยค่ะ หมึกทอดกระเทียม อันนี้ก็หอยหนามนะคะ เขาบอกว่ามันรสชาติจะเหมือนหอยขมอะหอยจุ๊บอะเราต้องมาลอง แล้วอันนี้ก็แกงส้มชะอมกุ้งค่ะ ดูดิดูกุ้งตัวโตๆอะอือหือ แล้วอันนี้ก็เป็นยำสามกรอบนะ เมื่อวานเราก็สั่งมา ขอตัวไปรับประทานกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกรอบนึง อื้อหือ ฟิลดีมาก อันนี้ก็คือของชำร่วยนะคะ นี่ก่อนกลับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มีของชำร่วยให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าข้างในเป็นอะไรอ่ะ Thank you ขอบคุณที่มางานของเราทั้งสองคน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างเราสองคน ขอบคุณที่มาเป็นสักขีพยานให้เราสองคนนะคะ อืม เขาบอกว่าแจกคนสำคัญในชีวิตของเราทั้งสองคนนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลย อ๋อ จะเป็นเทียนหอมนะคะ แล้วก็เป็นไอ้นี่ น้ำหอมเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้ขีด น่ารักอะดูดิ อุ้ยของชำร่วยน่ารักมาก ขอบคุณบ่าวสาวมากๆนะคะ อืม ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆนะจ๊ะ อยู่ดูแลกันไปนานๆเลย